สวัสดีครับ น้องๆหลานๆที่ติดตามสารคดีการต่อสู้ชีวิต ของครูไพบูลย์ เป๋ หลังค่อม มาจนถึงนักวาดการ์ตูนตอนที่ 7 ซึ่งเป็นการต่อสู้ชีวิตหลังเรียนจบมศว.ประสานมิตรในปีพ.ศ. 2519 ซึ่งพอเรียนจบกลับมาคราวนี้ ผมถูกให้สอนชั้นป.1 ซึ่งเหมือน คล้ายๆกับว่ายิ่งถูกกดลงต่ำให้หนักเข้าไปอีก ผมให้ชื่อตอนนี้ว่า บ้านพัก ชั่วคราว ช่างก่อสร้างบ้านพักครูหลังใหม่ ชื่อนายแคล้ว เป็นชาวบ้านตำบลตำตัวอายุอยู่ในวัย50แต่ใครๆชอบเรียกแกว่าตาแคล้ว ตาแคล้วมีลูกสาวคนสุดท้องเรียนอยู่ชั้นป.1 ที่ผมสอน แกจึงให้ความเคารพและนับถือผมมาก การก่อสร้างในขั้นตอนหล่อเสา วางโครงบ้าน มีช่างลูกมือมาช่วย 7-8 คน แต่พอบ้านมีเสามีหลังคากระเบื้อง มีเครื่องบนครบ ก็เหลือแต่ตาแคล้วช่างใหญ่ อยู่คนเดียว ที่มาทำงานทุกวัน ตาแคล้วมาทำงาน ไม่เคยขาด โดยสำนักงานหมวดการศึกษาอำเภอแต่งตั้งให้ผม เป็นหนึ่งในคณะกรรมการควบคุมการก่อสร้าง เพื่อให้เป็นไปตามแบบแผนโชคดีที่หัวหน้าหมวดการศึกษาไม่แต่งตั้งนายนิรัตน์กลั่นดี มาเป็นคณะกรรมการ ไม่เช่นนั้นอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งช่วงการปลูกสร้างบ้านพักครู หลังเลิกเรียนตอนเย็นหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ผมจะมาง่วนอยู่กับการปรับเกลี่ยดินทราย บริเวณรอบๆบ้านให้เหมาะกับการที่จะมาอยู่ เนื่องจากลานทรายบริเวณที่ปลูกสร้าง พื้นที่เป็นเนินลาดเทลงมา จากตัวเนินทรายใหญ่ ที่เกิดจากการทำเหมืองแร่ในอดีต เนินทรายทั้งหมดมีระดับสูงต่ำไม่เท่ากัน เช่นตรงที่ตั้งบ้านพักครูหลังแรกและหลังที่สอง เนินทรายสูง 3-4 เมตร หน้าบ้านพักจึงต้องสร้าง บ้านพัก ครูจึงต้องสร้างตรงตีนเนิน แต่เพื่อให้พื้นที่รอบๆบ้านสามารถปลูกพืชผัก ต่างๆได้บ้าง จึงมีการเกลี่ยทรายในบริเวณที่จะสร้างบ้าน ให้อยู่เหนือระดับพื้นที่นาราว 20-30 เซนติเมตร โดยอาศัยดินชั้นล่างซึ่งเป็นดินทุ่งนาช่วยเสริมธาตุอาหารในดินแต่จุดที่ผมเลือกให้เป็นที่สร้างบ้านพักของผมเป็นทรายลาดต่ำลงมากกว่าที่สร้างบ้านพักครูสองหลังแรก คือมีระดับสูงราว3 เมตร ทั้งมีความลาดเอียง35 องศา ผมจึงเลือกให้หน้าบ้านหันออกสู่ถนน บนเนินทราย พร้อมทั้งใช้ส่วนลาดเอียงของเนินทรายเป็นทางขึ้นลง และที่หลังบ้าน ผมพยายามเกลี่ยปรับถมให้ลาดลงสู่ทุ่งนา ซึ่งมีน้ำขังอยู่เกือบตลอดปี ทำให้ได้พื้นที่ที่จะปลูกพืชเป็นบริเวณกว้าง มากกว่าบ้านพักครูทั้งสองหลังบ้านพักครูสร้างเสร็จในเดือนที่8นับจากเดือนที่ผมมาอาศัยอยู่ในโรงฝึกงาน เป็นบ้านแบบแปลนเดียวกับบ้านพักครูที่ผมเคยอยู่ ที่โรงเรียนบ้านนอกนา คือเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงใช้เสาคอนกรีต หน้า8 นิ้วจำนวน8 ต้น คนตัวสูงยื่นมือแตะคานไม่ถึง ใต้ถุนบ้านเทพื้นคอนกรีตหนา20 เซนติเมตร ผมไม่ต่อเติมส่วนใดของบ้านให้ผิดไปจากแบบแปลน ที่ทางส่วนกลางกำหนดอย่างบ้านของครูนิรัตน์ ผมมองว่าแบบแปลนที่สถาปนิกของทางราชการกำหนดมาสวยงามลงตัวและมีรสนิยมทางศิลปะดีอยู่แล้ว ขณะที่ครูนิรัตน์มองว่าบ้านแบบนี้ไม่ปลอดภัยสำหรับครู ในชนบท เพราะยามค่ำคืนดื่นดึกกำลังนอนหลับโจรอาจย่องขึ้นบ้านงัดประตูทำร้ายผู้อาศัยแล้วปล้นเอาเงินทองเข้าของไปในบ้านไปได้ง่ายมาก บ้านครูนิรัตน์จึงต้องนำไม้ขนาดนิ้วครึ่ง2 คูณ 3 นิ้ว มาตีควายหุ้มบันไดทางขึ้น พื้นชั้นล่างและหน้ามุกไว้ทั้งหมด ทำให้รูปทรงที่สวยงามของบ้านสูญหายไป แต่ผมจำต้องควักเงินจากที่เขียนนิยายภาพการ์ตูน มาซื้ออิฐบล็อกปูนซีเมนต์ บานประตูและวงกบประตู ท่อบ่อส้วมอีก4 ลูก มาให้ตาแคล้วแล้วต่อเติมห้องน้ำและห้องส้วม ไว้ที่ใต้ถุนบ้าน ตรงจุดที่ตรงกับห้องครัวที่อยู่ด้านบน เนื่องจากแปลนบ้านพักครูผู้เขียนแบบไม่ได้กำหนดห้องน้ำห้องส้วมมาให้ ซึ่งผู้กำหนดแบบอาจคิดว่า ครูในชนบทใช้ห้องส้วมที่อยู่หลังอาคารโรงเรียนก็ได้เป็นการประหยัดงบประมาณการก่อสร้างลงไปได้อีก ส่วนเรื่องน้ำใช้ผมจ้างชาวบ้านมาขุดบ่อขึ้น โดยใช้ลูกท่อวางลงไปเป็นชั้นๆ ป้องกันทรายไหลลงบ่อ เพื่อนำน้ำ ในดินจากบ่อมาใช้รดน้ำต้นไม้ อาบซักเสื้อผ้าและล้างถ้วยชาม ส่วนน้ำดื่มและน้ำหุงข้าวต้มแกงไปเปิดก๊อกมาจากที่เก็บน้ำฝนของโรงเรียน ด้านหน้าติดกับบันไดขึ้นบ้านผมนำก้อนอิฐมาก่อเป็นกล่องสี่เหลี่ยม แล้วไปขนขี้ควายจากคอกของนายวดซึ่งอยู่หลังอาคารเรียนด้านตะวันออกใส่กระสอบปุ๋ยแบกมาเทใส่ในกล่องจนเกือบเต็ม ก่อนนำต้นไม้ดอกหลายๆชนิดมาปลูกมุมบ้าน ที่อยู่ด้านซ้ายของห้องน้ำ ผมก่อเป็นกล่องสี่เหลี่ยมกว้าง1 เมตร ยาวเท่าความห่างระหว่างเสาบ้าน แล้วปลูกสะระแหน่กะเพราโหระพาแมงลัก ทำให้บ้านพักครูดูสดชื่นสวยงามขึ้นภายใน1 เดือน ทุกวันตอนเย็นๆพอผมและลูกหญิงชาย2 คนกลับมาจากโรงเรียน อู๊ดลูกชายคนกลางลงไปวิ่งเล่นอยู่ข้างๆบ้าน อีทลูกสาวคนเล็กกำลังหลับอยู่บนเบาะในห้องใหญ่ พี่ไรสั่งอ้อนลูกสาวคนโตให้ช่วยดูแลน้อง ส่วนผมนั่งเขียนต้นฉบับนิยายภาพการ์ตูนอยู่บนโต๊ะ ที่หน้ามุก แต่หูคอยฟังเสียงลูกสาวคนเล็ก พอลูกสาวส่งเสียงแอะแอะผมจะรีบชงนมและป้อนนมให้ลูก ถ้าลูกปัสสาวะหรืออุจจาระใส่ผ้าอ้อมผมก็จะใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดตัวและเปลี่ยนผ้าให้ลูกเองทั้งหมด ที่ผ่านมาการเลี้ยงดูลูกหญิงชายทั้ง2 คน ถ้ามีโอกาสผมชอบที่จะทำเองทั้งหมด เพื่อให้พี่ไรได้ไปทำงานอย่างอื่น และการได้ทำอย่างนี้ผมรู้สึกว่ามีความสุขที่สุด ที่ผู้ชายคนอื่นๆอาจไม่รู้สึกอย่างผม พี่ไรจึงมีเวลาเที่ยวเดินดูรอบๆบ้าน เธอพบว่าต้นไม้บางชนิดที่ปลูกรอบๆบ้าน บนที่ดิน ซึ่งมีทรายทับหน้าไม่อาจจะชอนรากลงไปถึงชั้นดินที่นาที่อยู่ข้างล่าง พี่ไรขุดหลุมลึก40 เซนติเมตร กว้าง50 เซนติเมตรแล้วไปขนขี้ควายเก่าจากคอกนายวดมาใส่ลงไปจนเต็มทุกหลุมแต่ละหลุมห่างกันราว1 เมตร และพี่ไรไปได้มันสำปะหลังพันใบสี เหลืองสลับลายสีขาว มาจากชาวบ้านมาปลูกลงไปในหลุมประมาณ20 ต้น จึงนอกจากจะเป็นไม้ประดับที่ทำให้บ้านสวยงามแล้ว หัวของมันยังขุดมาต้มกินเป็นอาหารได้อีก ส่วนบริเวณหลังบ้านพี่ไรขุดเป็นร่องคูลึก15 ซม. ยาว4 เมตร แต่ละร่องห่างกัน50 ซม.จำนวนร่องเท่ากับที่พอจะมีที่ว่าง จากนั้นเธอไปยืมรถเข็นจากบ้านเจมณีขนเอาปุ๋ยคอกจากคอกควายของนายวด ที่ไม่เคยถูกนำไปใช้ประโยชน์ใดๆมาเทลงไปทุกร่อง หลังจากเอาทรายกลบพี่ไรปลูกมันเทศลงไป ทำให้เถามันเทศเลื้อยคลุมดินกลบพื้นทรายหลังบ้าน จนกลายเป็นสีเขียวเข้มคลุมไปทั่ว และยอดอ่อนของมันเทศสามารถนำมาแกงส้มหรือผัดกับน้ำมันหมู ทำเป็นอาหารได้ ไม่นับหัวมันเทศที่เมื่อขุดขึ้นมาเหลือกินจนต้องแจกจ่ายไปสู่ชาวบ้านที่รู้จักคุ้นเคย ต่อจากนั้นตรงไหนพอมีที่ว่างพี่ไรปลูกทุกอย่าง ที่เป็นพืชสวนครัวและต้องใช้ในการปรุงอาหาร ทำให้ชาวบ้านตำตัวเมื่ออยากจะได้พืชที่เป็นเครื่องปรุงอาหาร ผักชีสะระแหน่กะเพราโหระพาแมงลัก มักจะขับรถจักรยานยนต์มาขอไปจากพี่ไร แทนที่จะต้องขับรถไปตลาดตะกั่วป่าระยะทาง6 กิโลเมตรเหมือนก่อน จนลือไปทั้งชุมชนว่า เครื่องประกอบอาหารชนิดไหนหาไม่ได้ให้ไปที่บ้านของครูไพบูลย์ ด้านผมเร่งเขียนต้นฉบับนิยายภาพการ์ตูนเพื่อหาเงินมาจ่ายเป็นค่ารถจักรยานยนต์ที่ผมไปรับปากกับครูละไมไว้ว่าผมจะจ่ายหมดภายในไม่เกิน6 เดือน แต่ทำไปทำมาเงินที่จะต้องหามาจ่ายแบบเร่งด่วน กลับมีค่าสายไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าที่จำเป็น จะต้องต่อเข้ามาใช้ในบ้านพัก หลังจากบ้านพักหลังใหม่สร้างเสร็จเพียง1 สัปดาห์ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะหาเงินมาส่งค่ารถจักรยานยนต์ให้หมดก่อน ก่อนจะไปคิดเรื่องการต่อไฟฟ้าเข้าบ้าน แต่กลับมีครูหนุ่มเพิ่งบรรจุใหม่ชื่อนายไพบูลย์พิกุลทอง เสนอตัวช่วยเหลือในการเดินสายไฟฟ้าและติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆให้ ส่วนชายหนุ่มอีกคนคือโกหองหรือนายยงยุทธผู้สกุล เจ้าของเมืองแร่ยินดีจะออกเงินค่าสายไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆให้ก่อน แต่ถ้าผมยังเกรงใจไม่กล้ารับเงิน ไม่กล้ารับผมมีเงินเมื่อใดค่อยจ่ายคืนให้เขา ซึ่งเป็นเงินประมาณ 8,000 บาทผมก็เอาทันที และยังมีชาวบ้านอีกคนชื่อนายไพศาลสัมมาหรือชื่อตามบ้านว่าโกเมีย รับอาสามาช่วยทุกอย่างด้านแรงงาน ไม่ว่าผมต้องการจะให้ช่วยทำอะไร ทุกคนจึงต่างช่วยกันเดินสายไฟและติดตั้งหลอดไฟฟ้า ทั้งบนบ้านและใต้ถุนบ้านซึ่งผมกับพี่ไร เลือกใช้มุมหนึ่งของใต้ถุนบ้านต่อเพิงออกไปทำเป็นที่หุงข้าวต้มแกง ทำให้บ้านพักครูที่เคยมีแต่ตะเกียงวับวับแวมแวมในยามค่ำคืนกลับสว่างไสวด้วยหลอดฟลูออเรสเซนต์ ทั้งชั้นล่างและชั้นบน ความเป็นไปทั้งหมดอยู่ในสายตาของครูนิรัตน์กลั่นดี ทำให้เดือนต่อมานายชาอ้านตันสกุลครูใหญ่ ประชุมครูในโรงเรียนและพูดว่า ขี้ควายในคอกควายของนายอ้วน ทางโรงเรียนขอสงวนไว้สำหรับให้นักเรียนใช้ทำปุ๋ยในวิชาเกษตร ห้ามครูที่อยู่บ้านพักไปขนมาใช้เป็นการส่วนตัว ซึ่งผมได้แต่นั่งคิดอยู่ในใจว่าครูนิรัตน์กำลังหาทางกลั่นแกล้งสกัดกั้นผมกับพี่ไร เพราะครูนิรัตน์อยู่ที่โรงเรียนนี้มา3 ปี รอบๆบ้านปล่อยให้วัชพืชที่เป็นเถาเลื้อยเลื้อยขึ้นคลุมฝาบ้าน แล้วก็เห็นกันอยู่ว่าครูนิรัตน์ไม่เคยทำไม่เคยให้เด็กปลูกอะไรในบริเวณโรงเรียนเลย พอมาตอนนี้กลับคิดจะปลูก แต่แม้ครูนิรัตจะยืมอำนาจครูใหญ่มาปิดกั้นหนทางทำมาหากินของครอบครัวผม พืชพันธุ์รอบๆบ้านของผมก็ยังสดเขียวชุ่มจะอุ่มอยู่เหมือนเดิม เช่น มะละกอผลใหญ่ต้นเตี้ยลูกดกที่ผมปลูกไว้ใกล้ๆบ่อส้วม ที่งอกงามเพราะผมใช้ปุ๋ยปัสสาวะและอุจจาระของทุกคนในครอบครัวทำเป็นปุ๋ย ปกติชั้นประถมต้นปล่อยนักเรียนกลับบ้านเวลา 3 โมงเย็น ส่วนชั้นประถมปลายปล่อย 4 โมงเย็น แต่เด็กๆหลายครอบครัวมาจากหมู่บ้านในป่าเขาที่ห่างไกล จึงทุกๆบ่าย 2 โมงครึ่งรถสองแถวรับส่งนักเรียน จะมาจอดรอรับนักเรียนอยู่ก่อน ทำให้ต้องปล่อยนักเรียนทั้งประถมต้นและประถมปลายพร้อมๆกันในเวลา 3 โมงเย็น ส่วนครูก็ไม่น้อยหน้าเด็ก พอเด็กๆเดินออกมาตามถนนในโรงเรียนยังไม่ทันจะออกประตูโรงเรียนรถจักรยานยนต์ของครูก็ขับแซงกลุ่มนักเรียนออกไป ครูส่วนหนึ่งมีบ้านอยู่ในตลาดตะกั่วป่าอีกส่วนอยู่ในละแวกหมู่บ้านตำตัว ทำให้ครูมีเวลาที่เหลือจากการสอนนักเรียนไปทำอย่างอื่นได้อีก นอกจากนั้นโรงเรียนยังมีเวลาหยุดพิเศษ ที่ไม่เหมือนโรงเรียนไหนๆในอำเภอและจังหวัด อยู่อีกปีละหลายวันคือจะหยุดครึ่งวันในวันที่มีการเผาศพ โดยปฏิบัติติดต่อกันมาตั้งแต่ครั้งไหนผมไม่อาจจะทราบ แต่สาเหตุของการปิดโรงเรียน ที่ครูใหญ่ชะอ้านบอกให้ครูรู้คือ การเผาศพแต่ละครั้งกลิ่นคาวศพจะโชยมา รบกวนครูและนักเรียนทำให้เสียสุขภาพ และเดิมทีที่เผาศพอยู่ตรงข้าม อยู่ตรงต้นมะปริงเนียงและขนุน ฝั่งตรงข้ามกับอาคารเรียนประถมต้น ที่ผมกับพี่ไรไปเก็บผลมากินนั่นเอง แต่การเผาศพหน้าที่ตรงนั้นมันเป็นเมื่อ10 กว่าปีมาแล้ว ส่วนปีที่ผมไปเป็น ครูอยู่ป่าช้าย้ายเข้าไปอยู่ในป่าลึก จากเดิมไปอีก300 เมตร และตลอดที่ผมไปอยู่ ไม่เคยมีกลิ่นศพโชยมาแต่โรงเรียนก็ยังหยุดครึ่งวันในทุกๆครั้งที่มีการเผาศพ ทำให้กลายเป็นว่าครูในโรงเรียนวัดควรนิยมมีเวลาหยุดมากกว่าโรงเรียนอื่น ผมเคยแสดงความไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้ ผมพูดกับครูใหญ่ว่า ในเมื่อตอนนี้กลิ่นศพและควันไฟเผาศพ ไม่มาแล้วไม่มีมาแล้ว การปิดเรียนครึ่งวันในวันเผาศพก็ควรจะยกเลิก ยกเลิกไม่ได้หรอกฝืนยกเลิกพวกครูในโรงเรียนเอาผมตายครูจะอ่านพูด ก็มันไม่มีกลิ่นศพแล้วอีกอย่างผมเห็นว่าเวลาเรียนของเด็กในปีหนึ่งหนึ่งมันไม่ครบ200 วันตามที่หลักสูตรกำหนด ครูคนอื่นๆไม่รู้นะแต่สำหรับผม ผมมองว่าแต่ละปีเราสอนเด็กไม่เต็มเวลา การสอนเด็กไม่เต็มเวลามันทำให้เด็กเรียนไม่ครบตามหลักสูตร โดยเฉพาะชั้นป.1 ถ้าเด็กเรียนไม่ครบหลักสูตรมันจะส่งผลไปจนถึงตอนเด็กเรียนชั้นป.2 3 4 จนถึงป.7 อะไรกันนี่คุณคิดแบบนี้จริงๆหรือ ครูใหญ่จะอ้านถามอย่างไม่แน่ใจ ครับ นี่ผมคิดในฐานะที่ผมเป็นผู้ปกครองมีลูกเรียนอยู่ในโรงเรียนนี้ด้วย2 คน การที่โรงเรียนมาหยุดโดยไม่มีเหตุอันควรมันเสียหายต่อการเรียนรู้ของเด็ก ผมว่าคุณคิดมากเกินไปแล้ว ครูที่เคยมาสอนในโรงเรียนนี้กว่า20 คนที่มาอยู่แล้วย้ายไป ยังไม่เห็นมีใครคิดอย่างคุณ นี่ถ้าคุณพูดเรื่องนี้ในที่ประชุมครูโรงเรียนนี้เอาคุณตายแน่ ครูใหญ่จะอ้านพูดด้วยสำเนียงที่บ่งบอกว่าไม่ค่อยสบอารมณ์วันหยุดทุกวัน ครูรับเงินเดือนเต็มแต่เด็กกลับได้ความรู้ไม่เต็มผมแย้ง ทำไมไม่เต็มอยากให้เต็มก็รีบๆสอนเข้าสิจะขยักความรู้ไว้ทำไมหรือคุณขยักไว้ ครูจะอ้านถามจ้องหน้าผม การสอนเด็กเหมือนการปลูกพืช เด็กต้องใช้เวลานานในการซึมซับ ไม่ใช่ปลูกวันเดียวให้ผลเลยมันเป็นไปไม่ได้การให้ความรู้แก่เด็กเหมือนการปลูกต้นไม้ต้องค่อยๆให้พร้อมกับรอวันเวลาไม่ใช่ยกปุ๋ยทั้งกระสอบมาเทลงไปแล้วสั่งให้ต้นไม้โตทันทีแบบนั้นปุ๋ยอาจสูญเปล่าต้นไม้ก็อาจจะตายเพราะสำลักปุ๋ย เด็กก็เหมือนกันเขาต้องค่อยๆซึมซับไปวันละเล็กวันละน้อย ประสบการณ์ที่เด็กจะได้รับจึงต้องครบตามจำนวนวัน ผมพูดเหมือนการโต้เถียงอย่างไม่ลดละแต่ทว่าจำเป็น แล้วสุขภาพเด็กล่ะคุณว่าไม่จำเป็นเหรอ ผมว่ามันจำเป็นกว่านะ คนเราเมื่อสุขภาพไม่ดีจะเรียนเก่งได้ยังไงครูใหญ่ว่ากลิ่นศพรบกวนเด็กท่านผมอยากถามหน่อยว่า พอเผาศพปั๊บเด็กๆและครูต้องรีบไปจากที่นี่ให้หมดเลยหรือ ก็อาจเป็นเช่นนั้นครูใหญ่จะอ่านตอบแบ่งรับแบ่งสู้ แต่ที่ผมเห็นหลังจากโรงเรียนปล่อยเด็กตอนเที่ยงแล้ว เด็กๆส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ที่หน้าโรงเรียน เด็กพวกไหน เด็กพวกที่มากับรถรับส่งนักเรียนจากบ้านสะพานเสือปลายวาหินดาน และบ้านไหนอีกบ้างผมไม่รู้ แต่เด็กพวกนี้มากับรถที่มารับส่งทุกวัน พวกเขาต้องรออยู่จนบ่าย 3 โมงจึงจะได้กลับ ศพเผาเสร็จพอดีไม่เห็นพวกเขาจะได้รับอันตรายจากกลิ่นศพเลย นั่นเด็กส่วนน้อยเราต้องเอาเด็กส่วนใหญ่ไว้ก่อน ครูจะอ้านยังพยายามแถ แล้วเด็กในตลาดตำตัวไม่ใช่เด็กส่วนใหญ่หรอกหรือครับ พอเราปล่อยเด็กกลับบ้านเขาก็ไปอยู่ที่บ้าน ผมว่าถ้ากลิ่นศพมีอันตรายหมู่บ้านทำตัวเกือบทั้งหมู่บ้านก็ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นในทุกครั้งที่มีการเผาศพเพราะหมู่บ้านกับที่เผาศพกับโรงเรียนระยะห่างก็พอๆกันผมทิ้งไม้ตาย คุณพูดแบบหัวหมองั้นเอางี้เวลาชั้นอื่นๆปล่อยเด็กกลับบ้านคุณก็อย่าปล่อยเชิญสอนแต่คนเดียวได้เลยผมอนุญาต ครูใหญ่ชะอ้านพูดแบบโกรธๆและหมดทางโต้เถียง ผมเคยทำแล้วแต่เด็กเห็นพี่ๆ ห้องอื่นๆกลับบ้านบางคนมีพี่มายืนรอหน้าห้องเขาก็ไม่มีสมาธิไม่มีกระจิตกระใจที่จะเรียนอีกท้ายสุดผมก็จำเป็นต้องปล่อย ผมพูดและหัวเราะแบบหยันๆก่อนจะพูดอีกว่า ไม่เป็นไรครับอย่าโกรธผมนะ ที่ผมพูดนี่ผมพูดเพื่อหาเหตุผลที่แท้จริง ไม่ใช่จะมาตีรวนหรือหักล้าง กฎการหยุดครึ่งวันการหยุดบ่อยๆดีสำหรับผมด้วยซ้ำผมจะได้เอาเวลาไปนั่งวาดต้นฉบับนิยายภาพการ์ตูนขายได้มากขึ้น การพูดของผมต้องการให้ครูใหญ่ได้สำนึกถึงหน้าที่และความรับผิดชอบ แต่เมื่อนึกดูครูใหญ่เป็นครูก็จริงแต่ไม่เคยได้สอนเด็ก มาโรงเรียนเพื่อนั่งนั่งเดินเดิน แล้วสิ้นเดือนก็รับเงินเดือนโดยไม่ได้ต้องทำงาน แต่เมื่อสังคมครูยังต้องการคนแบบนี้ผมก็สุดวิสัยที่จะไปคิดแก้ไขอะไรได้ จึงนอกจากหลังเลิกเรียนตอนเย็นวันเผาศพวันเสาร์และวันอาทิตย์ ผมมีเวลาหยุดมากขึ้น ทำให้ยิ่งมีเวลามานั่งเขียนต้นฉบับนิยายภาพการ์ตูนขาย อยู่บนบ้านพักครูได้อีกหลายหน้า กลายเป็นว่าใน1 เดือนผมก็เขียนได้ถึง2 เล่ม และผมพยายามวาดภาพปกด้วยซึ่งปกส่วนใหญ่ ผ่านให้ใช้เป็นภาพปกได้ ทำให้ได้รับเงินที่ส่งมาทางธนาณัติเพิ่มจากเงินเดือนที่เหลือเดือนละ800 บาท เป็นเดือนละ 1,800 บาทถึง 2,000 บาท และผมนำมันไปส่งเป็นค่างวดรถจักรยานยนต์ได้ตามเวลาที่รับปากกับครูละไมไว้ พอหมดจากค่าผ่อนรถจักรยานยนต์4 เดือนต่อมา ผมก็สามารถชำระเงินค่าสายไฟและอุปกรณ์ไฟฟ้าได้หมด ฐานะทางการเงินของผมจึงไม่มีคำว่าขัดสนจนยากอีก และผมคิดว่าผมคิดถูก ที่พอเรียนจบปริญญาตรีผมหันหลังให้กับสังคม ผมหันหลังให้กับสังคมเมืองมาอยู่ในชนบท แต่ในขณะเดียวกันผมก็เริ่มกลายเป็นบุคคลสาธารณะของท้องถิ่นไปด้วย เริ่มจากวันหนึ่ง โกหองหรือนายยงยุทธผู้สกุล ขับรถมาหาผมพร้อมกับ ปรึกษาว่า ลาวที่มากรีดยางอยู่ในสวนผมป่วยตายอีกคนแล้ว ผมพยายามแจ้งไปยังพี่น้องของเขาที่อีสาน แต่ไม่มีใครมางานศพเลย ผมอยากจะทำศพของเขาให้ดีมีเกียรติเหมือนกับเขาเป็นญาติของผม ข้างโลงศพของเขาผมไม่อยากให้มันโล่งๆ ผมอยากให้ครูไปวาดลายไทยให้หน่อยไม่ทราบว่าครูพอจะช่วยได้ไหม ผมตอบทันทีว่าได้ผมจะไปทำให้อย่างดีเลยครับ เรื่องนี้ก็ขอจบไว้ ตรงนี้อีกครั้งนะครับ ถ้าท่านชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามต่อไป ส่วนถ้าหาที่ไหนไม่เจอก็ใน Facebook นะครับ ผมจะลงไว้ทุกครั้งใน Facebook ชื่อภาษาไทยว่า ไพบูลย์ พันธ์เมืองขอบคุณครับ